ต้นไม้เกือบขาดครับอาจารย์ เกือบขาดครับ จูบแห้งไรเมื่อคืนนี่เกี่ยวหลายรอบครับ ลงได้เป็นปกติครับอาจารย์ ครับ แค่นี้แหละครับ
ครับสวัสดีครับกับช่องสุริยันคนมักม่วนครับเมื่อนี้กะ มื้อวันที่ 12 เดือนธันวาคมพศ2565 ครับ มื้อนี้ลมดีครับแต่เช้าเลยครับ หลังจากเมื่อคืนจัดประมาณ ทุ่ม 2 ทุ่มครับ 2 ทุ่มกว่าๆนี่แหละครับ3 เมตร5 3 เมตรครับ 3 เมตรเต็มครับว่าวดวงนี้ จุฬาครับ จุฬา3 เมตรครับ ลมตอนเช้าก็ดีครับ ปลายูคาตีงแห้งครับ อากาศเช้าๆตอนเช้าๆครับ <coughs> ของวันที่ 12 เดือน ธันวาคมครับ คือว่าเมื่อคืนลมแห้งคักครับเมื่อคืนนี้ ก็ ดึงเสียกผู้เดียวครับ ตอนนี้ก็ดู เดี๋ยวตอนนี้ติงเสียกบ่ได้เลยครับตอนนี้ จูบแห้งครับ ก็ว่าเสียกตรงดิ่งเลยครับนี่ ลามไอ้ต้นยูคานี่ครับใกล้ๆนะครับ เบาขึ้นตรงดีครับขึ้นสั้นครับ หลังจากเมื่อคืนก็เอาว่าวจุฬาลงครับธนูบ่ดังก็เลยเอาลง ก็เลยแล่นแต่ว่าว3 เมตรครับ กบรรยากาศเย็นๆครับมื้อนี้ ของวันที่ 12 เดือนธันวาคมครับ มื้อนี้หมอกบ่มีครับมื้อนี้ แต่เมื่อวานนี้หมอกหลายครับเมื่อวาน ก็สิสวยๆอีกหน่อยพุ่นล่ะครับจะค่อยเอาลง ก็ คิดว่าให้มันลงเองล่ะครับนี่ เอาลงเองบ่ได้หรอกครับ ต้องปล่อยมันลงเองเลย เชือกเส้นน้อยครับ ผมย้านมันขาดอยู่ครับ ดีอยู่ครับ สอดเซาอยู่ ครับผม คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้แหละครับ ครับ สวัสดีครับ